ลงได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมสงสัยนะครับเรื่องอายุ นะครับก็ ขอก็มีทักษะการเล่นที่สุดยอดเลยนะครับ มีอนาคต ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับสำหรับกีฬาฟุตบอลครับ สำหรับ กีฬาทุกชนิดนะครับถ้าเล่นตั้งแต่อายุยังน้อยๆอยู่เนี่ยจะจะได้เปรียบนะครับ เป็นนักกีฬาดูประวัติแล้ว เล่นตั้งแต่สามขวบก็ยังมีนะครับ ยังไงก็ตามนะครับถ้ายังไงก็ยังเกิดประโยชน์นะครับที่สำคัญที่สุดก็คือสุขภาพร่างกายของเรานะครับ สำหรับการเล่นกีฬา ได้มิตรภาพได้เพื่อนนะครับรู้จักเพื่อน นะครับ ในเกมต่อสู้กันจบเกมเป็นเพื่อนกันนะครับ
โอเคครับ โอเคครับ ไป ครับดีครับ
ใต้ก็กำลังจะทำการแข่งขันนะครับเป็นรอบรองชนะเลิศนะครับสำหรับรุ่นไม่เกินสิบสามปี เป็นไปได้ขอรายชื่อนักกีฬาด้วยนะครับทั้งทั้งสองทีม ให้ขึ้นนำเป็นหนึ่งศูนย์ ยิงไกลลูกนี้ จะปล่อยไม่ปล่อย ลูกสัมผัสตัวผู้เล่นของเฟรนพาวเวอร์ออกไป อูดีรัตได้เตะมุม ตีเสมอได้หรือไม่นะครับในต้นเกม โยนมาหน้าประตู เป็นงานยากของเฟรนพาวเวอร์นะครับรอบแรกนี่ชนะมาอย่างสบายๆ นะครับ รอบนี้ไม่ธรรมดานะครับ ลูกโอ้ลูกที่สองว่าไงโอ้ยเกือบไปแล้วนะครับสุดยอดเลยผู้รักษาประตูลูกนี้ อ่าพลาดนิดเดียวนี่ เรียบร้อยเลย ลูกตกพื้นกระดอนข้ามคานไปนิดเดียวนะครับถ้าไม่ปัดออกเนี่ยมุดใต้คานแน่นอนเป็นลูกเตะมุมของ เฟรนพาวเวอร์ ลูกนี้สนามสองก็แวงใหญ่ ขอบคุณผู้จัดการทีม เฟรนพาวเวอร์นะครับ ส่งรายชื่อ ว่าไงตีเสมอเรียบร้อยครับลูกนี้ สวยงามมากครับจอดจอนะครับลูกนี้ ไม่มีหมายเลขนะครับตัว ตัวเล็กที่สุดในทีม <laughs> ผู้เล่นของบุรีรัมย์คาแคร์ตีเสมอได้แล้วครับตอนนี้หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ไม่แน่นะครับคู่นี้เป็นไปได้ทั้งสองทีมนะครับแพ้ชนะ อ่า สวยงามมากลูกนี้ เอามือผู้รักษาประตูโยนยาวไปลูกนี้ไม่มีผู้เล่นของเพลนพาวเวอร์ สกัดออกมา สนามสอง ลูก เคยทำประตูมาแล้วครับลูก เริ่มเล่น ทีเดียวตุงตะข่าย ลูกนี้ ไม่ผ่านผู้เล่นของบัวคำ สนามหนึ่งนะครับเกือบไปแล้ว ผู้รักษาประตูสกัดได้นะเพลนพาวเวอร์มาอีกครั้งหนึ่ง เอาลูกลงได้ไหมมงลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตู ยังไม่ได้ประตูครับบัวคำ อยู่นะครับรอบแปดทีม บัวคำไล่ฟรีคิกโยนไปหน้าประตูโอ้โห ผู้เล่นของหนองแวงใหญ่มง
กัน
ก็ คู่เอ่อ โปรแกรม รายการต่อไปนะครับคู่ รอบตัดเชือกของรุ่น สิบสาม ปีวันนี้นะครับ คู่ที่กำลังแข่งรอบแปดทีมบัวคำกับ หนองแวงใหญ่นะครับถ้าทีมไหนชนะเข้ารอบก็คง ต่อไป บุรีรัตน์ได้ทุ่มมา เป็นพาวเวอร์โมงออกไปอีกครั้งหนึ่ง ครับก็ ต้องกราบขอบพระคุณไปยังผู้สนับสนุนการจัดการแข่งขันนะครับไม่ว่าจะเป็น ห้างร้านต่างๆนะครับตอนนี้ต้องกราบขออภัยนะครับรายละเอียดยังไม่มานะกำลังรวบรวมอยู่นะครับก็ ดูกันเอาเองนะครับข้างๆสนาม นะครับด้านหลัง นะครับป้ายผู้สนับสนุน โอ้ยยังไม่ออกลูกยิงมาอีกครั้งหนึ่งอ่า เกือบไปแล้ว ใหญ่ไปสามประตูต่อศูนย์นะครับเข้ารอบสี่ทีม อ่า เอ็น บี ซี เอ็น ที ซี นะครับ หลอบหลบสวยงามมากครับลูกนี้พลิกไปได้ครับผู้ที่ยิงประตูเสมอให้กับ บุรีรัตน์ สกัดออกมาได้นะครับแต่ก็ยังไม่ปลอดภัยลูกนี้ เสียดายครับไม่ไม่มีรายชื่อของ หน่วยกองหลังทำงานหนักครับเพนพาวเวอร์ตอนนี้ ขึ้นมาแล้วนะครับ สำคัญที่สุดคือ ความปลอดภัยนะครับของ สวยงามครับลูกนี้ตีเสมอนะครับบุรีรัตน์ โอ้ยมุมเดิมเลยนะครับตรงนี้เข้าไปอย่างสวยงาม โอ้ยเป็นไงลูกนี้ เหมือนเดิมนะครับสวยงามมากนะครับน้องต้น โอ้ลูกนี้หลอกผู้รักษาประตูหลงทางนะครับ
อาจเป็นฉบับสุดท้าย เวลาของฉันคงใกล้จะหมดแล้ว หวังว่าคุณคงได้รับจดหมาย
เรียบร้อยครับเป็นสามประตูต่อสาม
ด้วยรักและ
โอ้ย พระเจ้าช่วย
มีความสุขที่สุดกับคนที่เขาได้ฟังเลยนะคะ
ลุ้น
ถึงว่าจะเป็นความรักและจะเป็นเนื้อเรื่องที่ผิดคอนเซ็ปต์ The Sixth Sense ก็ตาม แต่พี่เชื่อว่าความรักเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอ ทุกคนที่ได้ฟังในวันนี้
อ้าวเกิดขึ้นแล้วนะครับนี่ โอ้ยเต็มข้อเลยลูกนี้ เรียบร้อยครับลูกนี้หลอกผู้รักษาประตูพุ่งออกมา ให้ทันนะครับผู้รักษาประตู ตุงตะไคร่ครับขึ้นนำเป็นห้าประตูต่อสี่กัน เรียบร้อยครับลูกนี้ที่เสมอเป็นห้าประตูต่อห้า โอ้ ลูกนี้ก็ยังสำเร็จนะครับลูกที่คนที่เจ็ดของ โอ้ยลูกนี้นิดเดียวเกือบไปแล้ว ไม่ได้กระดิกเลยนะครับเรียบร้อย โอ้ยลูกนี้ถ้ามองไกลๆนี่ตกใจเลย <laughs> ชนคาน โอ้ยลูกนี้เปลี่ยนจุดนะครับหมายเลข เรียบร้อยครับลูกนี้กรรมการชูมือให้เป็นประตู ผลปรากฏว่าทีมเพนพาวเวอร์ดวลจุดโทษเอาชนะทีมบุรีรัตน์เก้าเก้าคาแคร์หรือทีม เอ็น บี เอ็น พี ซี นะครับเข้าชิงชนะเลิศเป็นผลสำเร็จนะครับส่วนทีม บุรีรัตน์คาแคร์ก็ชิงที่สามนะครับพบกันวันที่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะ นะครับก็ ขอแสดงความยินดีกับทีม ผู้ชนะนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทีมแพ้นะครับ กินข้าวเราก็ต้องย่อยด้วย เอออย่ากินเยอะนะลูกอย่าทานเยอะ เอออีกชั่วโมงหนึ่ง อ๋อขอเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงก็ประมาณบ่ายสองก็คงจะพร้อมๆกับทีมอาวุโสนะครับทีมอาวุโสก็นัดกันบ่ายสองนะครับ
ยดฮักที่เคยฮักกันสุดหัวใจ ถึงแม้บอกอาล้างรถจากใจ อา
ครับครับ แม่ อ่า รอบรองชนะเลิศนะฮะ อบตบัวคำ พบแฟนฉันร้อยเอ็ดนะฮะรอบรุ่นสิบสามปีนะฮะ สีเขียว อบตบัวคำนะฮะ ขอบคุณทีมงานพุทธศิลป์นะฮะ จากชมรมพุทธศิลป์จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ นี่พุทธศิลป์
เห็นแล้วรู้ตนจนอดบ่ได้อีหลี
ฝากประชาสัมพันธ์นะฮะปีหน้าเสาร์อาทิตย์นะฮะ รุ่นนี้นะฮะรุ่นสิบสามปีนะฮะ
ใจดวงนี้
ซ้ำอีกครั้งไม่ผ่านผู้เล่นของ แฟนฉัน ลูกยังไม่ไปไหนครับอยู่กลางสนาม บัวคำว่ายังไง มีจังหวะสองสามครั้งแล้วแต่ยังไม่เป็นประตู โอ้ล้มลงไป ยิงลูกนี้ก็ติดผู้เล่นของแฟนฉันอยู่ครับขอโทษขออภัยกันนะครับลูกไม่ได้ตั้งใจ
ลอยหินสามบานบึงการแดนงาม
พร้อมที่จะลงสนามแล้วนะครับคู่พบ วี ไอ พี หนองตาไก้ นะครับ
ต้องทนเสียใจ ในเมื่อคนไว้
ก็ส่วนมากก็หน้าเดิมๆนะครับ <laughs> ครับขอเสียงปรบมือให้กับ คู่ วี ไอ พี คู่สุดท้ายรอบแรกนะ ครับก็ต้อง กราบขอบพระคุณไปยังผู้จัดการทีมมีบุญข้าวจี่ของดีเมืองโพชัยนะครับเป็นงานประจำปี
คุณครับขอบคุณครับผม
พี่บพิตร เป็น
ขอบคุณครับ
เห็นออกทีวีก็ไปดูในตู้เย็นนะครับตอนเย็น คุณพี่บพิตรนะครับ เริ่มเกมนะครับยิงไกลลูกนี้โอ้โหได้ลุ้นนะครับ ชื่อหรือจะชื่อว่าจังไหนหรอก ผมเป็นลืมถาม <laughs> เรียบร้อยนะครับสนามหนึ่งเป็นประตูไหม
เป็น
โอเคนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ หนองตาไก้นี่ก็เป็น ทีมเก่าแก่ลากรในองค์การบริหารส่วนตำบลหนองตาไก้นะครับไม่ทราบว่าท่านนายก มาหรือเปล่านะครับ ตามข้อมูลเจ้ามาทราบว่าท่านกำนันนะครับเป็น หัวหน้าทีม วันนี้ติดงานขาวดำไม่ได้มา โอ้ลูกนี้ต่อบอลกันสวยงามจังหวัดสุดท้ายเข้ามือผู้รักษาครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ผมอยากได้กูสินอะไร บอก โยนมาโมงลูกนี้โอ้ไม่โดนลูกนะครับ ยิงลูกนี้ก็ยังติดผู้เล่นของแฟนฉัน นะครับบัวคำช่วงนี้บุกหนักโดนโต้กลับไหมตอนนี้แฟนฉันได้ลูก หลอดขามาไม่ผ่านนะครับ ผู้เล่นของบัวคำเตะสกัดออกไป กำลังมันทั้งสองสนามนะครับดูกันเอาเองนะครับยิง ก็ยังเสมอกันอยู่ทั้งสองสนาม สนาม วี ไอ พี หลอกหลบได้สวยงามมากครับลูกนี้ไม่ธรรมดา จังหวะอีกไหมลูกนี้ไม่ผ่านกองหลังของน้องตะไก้ กำแพงเมืองจีนนะครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดของน้องตะไก้ นี่ยังไม่พลาดนะครับกองหลังของ ลูกเมื่อสักครู่นี้ ยิงได้สวยงามจริงๆนะครับกองหลังไม่มีโอกาสเลย มาอีกแล้วครับน้องตะกุชินอะไร เล่นบอลสวยงามมากครับคู่นี้ ฝีเท้าไม่แตกต่างกันเลย สนามสองสนามสอง โอ้ยเส้นยาแดงป่าแปด <laughs> โอ้ย ตัดสินใจได้ถูกต้องนะครับเรียนทิ้งไปก่อน แฟนฉันได้ลูกเตะมุม มาแล้วครับเอาหักสอนสองสนามโอ้ยมันทั้งสองสนามครับน้องตะไคร้ กุชินอะไรลูกนี้โอ้โห
มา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  นี่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปไป
ลูกนี้เกือบไปแล้ว อ่า เป็นลูกเตะมุมของบัวคำนะครับเมื่อสักครู่นี้ผ่านมาหน้าประตูโดนเท้าผู้เล่นของแฟนฉันสกัดออกข้างสนามไปปัดรับนะครับ กุชินาราลูกนี้โอ้ยไม่มีจังหวะนะครับ อ่า บอลมันมาเร็วมากนะครับ ถ้าเป็นสมัย ห้าปี ไม่พลาดครับ <laughs> ห้าปีก่อนนี้ มาแล้วน้องตะไคร้โอ้ย เสียดายมากครับลูกนี้จับไม่อยู่นะครับ ถ้าเข้าเท้า หมอๆนี่มีจังหวะสับเลยนะครับ มาแล้ว กุชินอะไร ไปได้ไม่ได้รู้นี่โอ้ยยังไปไม่ได้ตามกลับมาได้ไหมหมายเลขสิบสี่กุชินอะไรโอ้ยล้มลุกคลุกคลานกันไปอ่า อ่า มาด้วยใจจริงๆนะครับ ทั้งสองทีม เออร่างกายไม่เท่าไหร่แต่จิตใจนี่เกินมันนะครับยังไม่ผ่านกองหลังของแฟนฉัน ไปอีกครั้งหนึ่งหลอก จังหวะสุดท้ายเคลียร์ทิ้งออกไป มีจังหวะไหม โอ้ยเรียบร้อยครับผ่านมือผู้รักษาประตู จุดโทษเพื่อหาผู้ชนะเข้าชิงชนะเลิศนะครับ เสมอแรกก็ดวลจุดโทษคู่ที่สองก็ดวลจุดโทษ อืม เข้าไปในสนามครับ ดูช่วง บัวคำยิงก่อนนะครับ ขึ้นนำเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์ อุ้ย ยิงเท้าซ้าย ติดผู้รักษาประตูของบัวคำ เซฟไปได้นะครับลูกนี้